สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสอนการใช้งาน ลงชื่อเข้าสู่ระบบทรัพยากรบุคคลทางการศึกษากรุงเทพมหานคร โดยให้ท่านเลือกเว็บเบราว์เซอร์ที่จะเปิดระบบทรัพยากรบุคคลทางการศึกษากรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Microsoft Edge Firefox Safari หรือเว็บเบราว์เซอร์อื่น ๆ ที่ท่านต้องการ โดยให้ท่านดับเบิลคลิกที่ไอคอนของเว็บเบราว์เซอร์ดังกล่าว เพื่อเรียกใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นให้ท่านพิมพ์ URL https://cmss-edu.com และให้ท่านดำเนินงาน Enter เมื่อ Enter แล้ว ตัวเว็บเบราว์เซอร์จะเรียกใช้งานตัวระบบขึ้นมา ให้ท่านกรอกชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ